แตนขาได้ที่ผ่านมาได้ข่าวว่าเธอต้องรับหนี้แทนคนอื่นเป็นล้านๆเลยเขาก็เมากันว่าหนูอ่ะ หนูเชิญยิ้มใช่ไหม
อ๋อคุณหนูเชิญยิ้มเป็นลูกค้า
ที่ตายไปแล้วอ่ะเสียชีวิตไปแล้ว เป็นลูกค้าเธอเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจะใช้เธอแล้วเขาก็เลยต้องตายเพราะเธอเขาเมากัน
เป็นลูกค้า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเสียชีวิตก่อนไอ้เขาเสียชีวิตแบบไอ้การติดพนันมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาไม่สบายตาย
แล้วเขามีเรื่องของยาเสพติดมาด้วยใช่ไหม
พี่หนู น่าจะมีส่วนเกี่ยวนะแต่เราไม่เกี่ยวตรงนี้เรื่องยาเราไม่เกี่ยว
แล้วได้ข่าวว่าเธอใช้หนี้แทนหนูไปกี่ตังค์ล่ะ
คือ พี่หนูว่าติดอยู่ตอนที่เขาติดอยู่นะคะตอนที่เขาจะลาออกจากตรงนี้ไปเลยจากวงการของแตนไปเลยนี่ประมาณ3.5 ล้าน 3.5 ล้านนี่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อุ้ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
กอดคอกันไปด้วยกันละสิ
<laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันคือแต่พี่หนูเนี่ยเป็นลูกค้าที่น่ารักนะคะคือถ้าเสียปุ๊บเขาถ้าเขามีปุ๊บเขาจะให้ทันทีเลยโดยที่ก็ไม่ใช่การโอนตังค์ด้วยนะโดยการต่างคนต่างไปเอาของกันหิ้วกระเป๋าไปเอากันอะไรอย่างเงี้ยไปเอาตังค์นะ
เขาจะไปเอาตังค์เอาตังค์
ไปเอาตังค์นะ
เข้าใจค่ะ
จนมีคนนักข่าวนะเห็นหนูเนี่ยไปที่พระรามเก้าคาเฟ่เห็นแตนเนี่ยเป็นพระรามเก้าคาเฟ่ได้บ่อยมากเขานึกว่าหนูกับเชิญยิ้มมีอะไรกัน
พี่แท้ไปนั่งเก็บเงินกัน
นั่งเก็บตังค์กันนั่งเก็บตังค์
เอาเป็นล้านเป็นล้านก็มอบกันใส่กระเป๋ากันวันนั้น
มอบไปตรงนั้นน่ะเหมือนส่งยาเลยเหมือนส่งยาเลย
ล้านหนึ่งก็ก้อนเบ้อเร่อเลยนะเงินน่ะ
โอ้ยนิดเดียวเองพี่ใส่ถุงกระดาษสีน้ำตาลนิดเดียวเองไม่มากหรอก
หรอ แล้วมีดาราคนอื่นๆไหมคะที่เป็นลูกค้าเธอ
สองถุง
บอกมาบ้างสิใครบ้างเขียนบอกก็ได้อยากรู้เอาไม่เอ่ยชื่อกันเอาเขียน
เอาดังๆพี่หนูเชิญยิ้มแหละพวกนี้เขาเลิกกันแล้ว
ใครอีก
พี่หนูเขาตายไปแล้ว
มีใครอีกคะ
เขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกสอนปักอกนกก็ไม่ใช่
เขียนเธออยากรู้
เขียวอ้าวเขียวเหมือนพระอินทร์
เขียวเหมือนพระอินทร์
บินเหมือนนก
บินเหมือนนก
สอนปักอกนก
สอนปักอกนกก็ไม่ใช่ก็แมลงทับ ใช่ป่ะ
เอกพันธ์เหมือนอะไร
บรรลือฤทธิ์
อาจารย์เลยค่ะเลยเอา
เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เหรอคะแล้วใครอีกคะใครคะ
เอก
ประธานโทษนะคะเดียนเป็นคนไม่ค่อยเก่งเรื่องพันอย่างเงี้ยนะคะเอาเถอะอดีตที่ผ่านมาเคยเป็นลูกค้าปัจจุบันเธอก็ถอดแล้วจากเก้าอี้ตรงนั้นก็เธอก็ไม่มีลูกค้าอีกแล้ว
ไม่มีแล้วไม่เอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้คนในวงการบันเทิงเขาก็ไม่เล่นการพนันกันแล้ว
รู้ได้ยังไงคะ
ยังมีเหรอ
อ้าวหนูจะไปรู้เหรอไอ้พวกเนี้ย
ตายแล้วใครล่ะตั้งโต๊ะใหม่แทนเธอ
โอ้ยพี่เดี๋ยวนี้มันง่ายนิดเดียวเองเดี๋ยวนี้มันมีทั้งอินเทอร์เน็ตออนไลน์เต็มไปหมดแต่เราไม่ว่ากันอยู่แล้วที่เต้นออกมาวันนี้แต่ไม่ใช่มานั่งสั่งสอนคนอื่นเขานะเต้นอยากออกมาให้ทุกอย่างให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย จะเอาไปไหมถ้าเอาไปแล้วคุณดูแลตัวเองได้ก็โชคดีแต่ถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ได้ก็ตอนนี้ ชีวิตคุณครอบครัวคุณก็จะหาไม่แล้ว
ได้ข่าวว่าแตนเครียดกับการพนันในอดีตตอน้ที่จะออกมาจากวงการพนัน
โอ มาก มาก
เธอถึงขั้นจะหนีไปบวชเลยเหรอ
คือโอ้โหพี่เป็นเยอะมากนะคะมันไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นหนี้เราคนเดียวมันเป็นหนี้ให้คนอื่นเขาด้วยซึ่งคนอื่นที่เรารับหน้าเขาไว้อย่างเงี้ยอย่างพี่หนูเชิญยิ้มได้3.5 ล้านแล้วคนอื่นอีกล่ะแล้วของเราอีกล่ะรวมแล้วก็หลายล้านนะคะหลายล้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าทางออกที่ดีคือบวช คิดว่าน่าจะบวชไม่ใช่บวชแล้วหนีหนี้นะคะบวชเพื่อจะให้แบบว่าให้สมองไม่คิดอะไรเอาธรรมะเข้าขบหน่อยสิเผื่อจะดี
นึกจะเลิกขึ้นมาทำไมในเมื่อผีพนันมันสิงมันอยาก
ไม่ไหวแล้วอะค่ะทุกอย่างไม่ไหวแล้วทุกอย่างที่เราเก็บสะสมมาจากเป็นละคร10 ปี20 ปีอย่างเงี้ยมันเริ่มทยอยหายไปนะคะอาจารย์
เหลือแต่ตัว
เหลือแต่ตัวเรายืนอยู่บนเกาะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราต้องคิดได้
และอีตอนตัดสินใจแบบชนิดที่เรียกว่าชีวิตจมปลักมากๆก็จะบวชเอะอะไรช้ำมากก็จะบวชอีพวกความคิดแบบนี้ทำให้ศาสนามัวหมองนะคะอีจิตใจดีก็ไม่เข้าวัด อีตอนไม่มีจะกินหนี้ท่วมกระบาลจะไปอยู่ในวัดหลบเข้าไป
อ้าววัดมีไว้ทำไมล่ะคะวัดมีเพื่อระบายความทุกข์ไงอาจารย์คนที่มีทุกข์
ไม่ใช่ค่ะ
คนที่มีทุกข์เท่านั้นที่จะเข้าวัด
คนที่มีความสุขควรจะเข้าวัดคุณผู้ชมเจ้าขาตอนนี้คุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่ ไหว้พระคิดถึงวัดนะคะตอนนี้เรามีความสุขอย่าให้ทุกข์แบบแม่นี่แล้วค่อยสมสารเข้าวัด
ส่วนมากนะคะอาจารย์ไม่เคยเข้าไปคลุกคลีกับอยู่กับวัดไปนั่งอยู่สิคะพวกแม่ชีพวกอะไรเนี่ยถามว่าชีวิตเป็นยังไงอกหักจากความรักมั่งลูกไม่รักมั่งเสียพนันหนูอย่างนี้มั่งเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะ
ศาสนาเป็นที่พึ่ง
โดนล้มละลายโดนฟ้องล้มละลายเราเห็นแล้วว่าอ๋อที่คนที่เข้ามาพึ่งวัดนี่มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย
ยังไงคะแตนถึงเคลียร์หนี้หมดได้ 3 ล้านน่ะ
คือ หนูก็ขายของไงขายของที่หนูสะสมมาทั้งหมดที่หนูได้มามีรถ2 คันบ้านหนึ่งหลังที่ดินคือขายนี่เคลียร์ทุนของคนอื่นด้วยนะ คือเรายังโชคดีกว่าคนอื่นเขาว่าเรายังมีเงินสะสมยังมีของสะสมซึ่งจะสามารถเคลียร์แล้วตัวเองต้องกลับมายืนตรงนี้ที่เดิมของเราได้นี่ถือว่าเป็นโชคดีนะคะแต่ถ้าคนอื่นที่เขาไม่มีอะไรเลยน่ะ ทางสุดท้ายก็คือเรื่องตายอย่างเดียว
เขาเครียดมากฆ่าตัวตาย
จะมี หน้าหนึ่งเห็นไหมยิงตัวตายเรื่องหนีพนันบอลหนีอะไรถ้ามีเทศกาลบอลเมื่อไหร่มีคนตายเมื่อนั้น จริงๆนะคะนี่ก็ถึงบอกว่าถ้าคุณคิดจะก้าวลงไปแล้วคุณต้องดูแลตัวเองให้ดี ถ้าคุณคิด
แต่แล้วเธอเป็นดาราเธอมีคนรู้จักนับหน้าถือตาเธอเยอะแยะแล้วเธอไปขายรถขายบ้านทุกคนก็รู้ก็เยแตนหมดตูด
ใครเขาไม่รู้ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าจะนำไปทำอะไร ไม่รู้แต่มีวงการในซึ่งรู้ว่า แตนเป็นอย่างนี้วงการในแต่วงการประชาชนทั่วไปไม่มีใครรู้เลย
ไม่อยากจะถามเลยเรารู้ว่าแตนไม่ค่อยชอบ สามีเขาไม่กระทืบเอาหรอคะทำ
ไม่มีใครรู้แม่พ่อไม่มีใครรู้สักคนเลย
แตนเก็บเก่งอะ
ไม่มีใครรู้เลยนะเพียงแต่ว่าแตนมีโลกส่วนตัวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วแตนก็ไม่ได้
หายไปเลย
แต่ไม่ได้อยู่
แล้วก็บอกว่าไปถ่ายรายการ
แต่ก็ไปอยู่จำนวนเพื่อนที่เป็นกลุ่มของเราเอง
มันลำบากใจมากไหมคะกับการที่จะรวบรวมตัวเองให้คิดได้ว่าสิ่งที่ติดอยู่เป็นสิ่งที่ระยำ
หนูบอกแล้วไงว่าถ้าหนูยืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงว่าหนูคิดได้แล้ว
นั่นน่ะสิคนบางคนยังคิดไม่ได้ต้องเอาอะไรมาเตือนตนเองคะถึงจะเลิกแล้วคิดได้
ตนเองเตือนตนเองค่ะหนูเตือนตนเองตลอดอย่าลืมนะพี่ใครติดเหล้าติดยายังมีที่บำบัดยังมีถ้ำกระบอกนะคะไปบำบัดยาได้มีคนช่วยดูแลเขาแต่ผีการพนันนี่อยู่กับตัวเราแท้ๆเลยมันติดตัวเราถ้าเราไม่สู้กับตัวเราเองเราไม่สามารถชนะมันแน่ ใช่ไหมคะไม่มีที่ไหนว่านี่นะคะวัดนี้ ไอ้เลิกการพนันได้นะคะมาซีมียาฉีดให้เลิกมียากินให้เลิกไม่มีค่ะอยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่ตัวเราเอง
แต่ค่ะการพนันนี่มันเป็นอะไรที่แบบ
พี่ฆ่าได้แม้กระทั่งชีวิต คนอื่นไม่ต้องเราไม่ต้องฆ่าหรอกคนอื่นฆ่าเราได้
แล้วมันจริงไหมคะหลังจากที่แตนตัดสินใจเลิกแล้วชนะใจตนเองแล้ววันนี้เธอกลายเป็นคนธรรมะธรรมโมเธอแบบ ทุกอย่างเธอก็อนุโมทนาไปหมดทุกสิ่งอันไปหมดในชีวิต
เชื่อไหมว่าหนูเป็นวิทยากรเกี่ยวกับฟุตบอล หนูไปพูดตามโรงเรียนหนูไปพูดตามสถานที่ต่างๆหนูยอมอยู่ถามว่าทำไมคุณราตรีเป็นดาราคุณไม่กลัวเหรอคุณเสียชื่อเสียงถามว่ามันถึงตรงนี้แล้วอะเราอยากให้คนรู้ว่าไอ้การเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงและเข้าไปด้วยวิธีใดแล้วจะออกด้วยวิธีใดนี่ถือว่าเราจะได้บุญนะ
ใช่ก็นั่นน่ะสิเนี่ยตอนนี้เธอเริ่มสั่งสมบุญ
แต่ได้บุญนะ ทุกคนจะมองยังไงในดูรายการของอาจารย์อยู่เขาจะมองโอ้ยหาดาราคนนี้แม่งเล่นการพนันโอ้ยไม่น่าเชื่อถือ ชีวิต
อีนี่ดูไม่ดีเลยดูสิจะกล้าจะหน้าน่ะเริ่มมาแฉ
ทำไมไม่เก็บความลับของตัวเองล่ะเราจะเก็บความลับทำไมเมื่อเราทำไม่ดีอ่ะ
อีก
แล้วมันก็ไม่ได้ว่าเสียหายคนอื่นมันเป็นความไม่ดีของเราเองเราจะบอกว่าความไม่ดีของเราเนี่ยคุณจะเอาไปไหมถ้าคุณเอาไปก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าคุณเอาเป็นเราเป็นอาจารย์เป็นตัวอย่างก็ถือว่าคุณโชคดีไปเคยร้องไห้ตั้งแต่กรุงเทพไปถึงจันทนบุรี
ทำไมร้องนานขนาดนั้น
ร้องไห้ให้ว่าทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้ทำไมฉันเป็นดารา
ร้องยังไงนั่งรถแล้วก็ร้องไป
ขับไปร้องไปเอาเสื้อตัวที่ใส่ไปเนี่ยอาจารย์ขาเขาบอกโบราณเขาบอกจริงไม่จริงนะเอาเสื้อตัวที่เองใส่ไปเนี่ย ไปถึงแม่น้ำห้ามเป็นทะเลนะคะต้องเป็นแม่น้ำลำคลองอย่างเดียวเพราะทะเลมันมีคลื่นซัดออกมาได้ คลื่นซัดมาฝั่งได้ก็เขียนชื่อตัวเองราตรีรัตนก้านตรงชื่อตัวเองนะคะ ตายจากโลกนี้ไปแล้วขอให้เป็นราตรีคนใหม่ถอดเสื้อตัวเองนะถอดกางเกงตัวเองที่ขับรถไปอ่ะ แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็โยนหันหลังโยนลงคลองฟู่คือ
เอาเคล็ด
พึ่งอ่ะเอาเคล็ดน่ะคือช่วยคือต้องทำทุกอย่างอาจารย์เอาเคล็ด
เพื่อให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้น
คือทำมาแล้วนะเกลี้ยงไปเลยแล้วก็ขับรถโดยยกทรงเกงลิงงั้นนะ <laughs> ขับออกมา
ดีไม่รอดจากผีพนันแต่โดนข่มขืนอยู่ริมแม่น้ำจะบ้าสวยอึ๋มสักขนาดนี้
<laughs> เชื่อ พี่เชื่อไหมว่า อาจารย์ค่ะเชื่อไหมว่าหนูลงจากรถน่ะหนูถอดเกงสจะเขียนชื่อลงไปทั้งเกงลิงตอนประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะหนูก็ถอดเกงลิงเดินเดินลงไปงั้นนะแล้วก็อธิษฐานคุยอย่างเงี้ยทั้งชุดนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ตัดสินใจใส่ยกทรงกางเกงลิงขับรถออกมา
ขับรถออกมา100 เมตรเอาผ้าห่มคลุม แล้วก็เขียนในผ้าต้องเขียนด้วยนะว่า ตายแล้วเกิดใหม่
ใครจะเอาเคล็ดนี้ไปเพื่อเสริมให้กำลังใจตัวเองเข้มแข็งขึ้นช่วยประกอบการตัดขาดจากการพนันได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คุณแตนใช้มาแล้วก็ได้ผลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
ได้ผลค่ะได้ผลเลย
Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิ เร็วกด